ทำแบบนี้ทำไม
ไปถามลูกคุณดูสิคะเพราะว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เธอนัดหารกล้ามาที่นี่
แล้วไหนคุณหานกล้าคะถ้าฉันนัดเขามาแล้วเขาอยู่ไหน
ลูกสาวฉันยืนยันว่าเห็นเธอกับตากล้า
คุณจะไปเอาอะไรกับผู้หญิงที่เป็นโรคสามีลิซึมคะวันๆเนี่ยคงจะวิ่งไล่ตามจับกันจนเห็นภาพหลอน
ฉันไม่เคยเห็นใครไร้ยางอายเท่าเธอมาก่อนเลยนะ
ทำไมฉันจะต้องอายด้วยล่ะคะในเมื่อฉันไม่ได้ทำผิดจิตบาปหยาบช้าเหมือนกับคนใกล้ตัวคุณ
เธอหมายถึงใคร
<laughs> บางทีคุณอาจจะอยู่ใกล้กับเรื่องหยาบช้าจนเคยจนแยกแยะไม่ออกแล้วว่าคนไหนดีคนไหนเลว
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าอย่างเธอเนี่ยมายุ่งกับลูกเขยฉันเพราะอะไรถ้าจะว่าเรื่องเงินเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ระดับเธอเนี่ยมันคงไม่ขัดสนแต่การที่ผู้หญิงดูดีอย่างเธอเนี่ยนะมายุ่งกับสามีชาวบ้านเขาเนี่ยฉันคิดออกอยู่คำเดียวคือร่าน
ดูคุณจะเข้าใจคำนี้ได้ดีจังเลยนะคะรู้สึกบ่อยๆเหรอคะ
คำพูดต่ำทรามของเธอมันแสดงถึงกำพืชของเธอนะลีลา
มันก็คงจะเหมือนกับการกระทำเลวๆของลูกคุณที่มันแสดงถึงการอบรมบ่มเพาะที่ต่ำช้าจนแสดงกำพืชต่ำๆของพวกคุณออกมา อย่าคิดนะคะว่าฉันจะกลัว
คิดว่าตัวเองมีดีนักหรือไง
ลองไปถามคุณสิริดูสิคะ
เธอหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง
ขอโทษนะคะพอดีว่าพวกเรามีธุระขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ